สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะระตะซันมานะคะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อ่า เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะระตะไปผ่าฟันคุด ไปผ่าฟันคุดแล้วฟันฟันคุดอันเนี้ยใหญ่มากแบบยาวมากอะค่ะ กังวลใจเจ็บ เจ็บ ไปหมดเลยอะค่ะ ระบมไปหมดเลย หมองดทานอาหารแล้วถึงขนาดจิตตกนะ search ดูใน Google นะคะว่า เอ่อเราต้องทำปฏิบัติตัวยังไงบ้างหลังจากผ่าฟันคุด เพราะว่ามันมีผลมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่เยอะอยู่แล้ว อ่า ทีนี้ไป search ดูให้กินของอ่อน แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย เคี้ยวอีกข้างหนึ่งเราก็จะจะทานข้าวไม่ค่อยอร่อย เพราะว่าเคี้ยวข้างไม่ใช่ข้างถนัดอะค่ะ จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ โอ้ยทำไมเรายังปวดอยู่ ทำไมเรายังปวดอยู่ หมอก็โทรมาติดตามว่าเป็นยังไงบ้างอาการโน่นนี่นั่น ก็บอกว่าโอเคเริ่มดีขึ้นแต่หลุมอะมันลึกอะค่ะ ก็ทำไมถึงยังเจ็บปวดอยู่ จนกระทั่งอาทิตย์ที่สองก็ยังไม่หายนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นหนอง เป็นเป็นเนื้อติ่งออกมาเหมือนเป็นหนองแล้วอะค่ะ ไม่ไหวแล้วมีความกังวลใจอย่างรุนแรง แล้วไปหาหมอ อันนี้ไปหาหมออีกครั้ง ถามหมอว่าให้หมอดูอาการเช็คอาการว่าเนี่ยมันเป็นหนอง มันเป็นแบบว่าติ่ง ออกมากังวลใจเป็นเนื้องอกหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยกังวลใจมาก หมอก็ตรวจดู คุณสตะครับ อ่า ที่คุณเห็นเนี่ย นี่ไม่ใช่หนองนะครับ แล้วเนื้อที่เป็นติ่งๆเนี่ย นี่ไม่ใช่เนื้องอกนะครับ นี่มันเป็นเซลล์ที่ผลิตขึ้นมาปิดอ่ารูที่เราเจาะไปเหมือนกับเนื้อมันสร้าง มันสร้าง นี่แผลคุณรัชตะหายดีมากๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันกำลังจะปิดแผลแล้วนะครับ อุ้ย ตกใจและดีใจมาก เราก็มานึก เอ้ย เราไปทำอะไรวะ หมอชื่นชมและชมว่าทำไมแผลปิดไว เออ เซลล์มันมันสร้างงานแก้อักเสบอะไรค่อนข้างที่จะแบบว่ารวดเร็วจังนะคะ แล้วเราก็มาคิดมาคิดดู นี่เลยค่ะ เพิ่งรู้ อ่า มาอ่านคุณสมบัติอีกครั้ง เฮ้ย มันแก้ยามันแก้อักเสบอ่ะ มันแก้อักเสบ มันสร้างเนื้อขึ้นมาด้วยอ่ะ แล้วก็ต้องมาขอชื่นชมผลิตภัณฑ์อันนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราเพิ่งจะมาสังเกตตัวเอง ก็กินไปนะคะ เพราะว่าเออมันต้านอนุมูลอิสระ เราก็กินอันเนี้ยทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่งจะมาสังเกตตัวเองว่าเออมันช่วยในด้านของการอักเสบด้วย แล้วตัวเนี้ยนะคะ แบบว่าสูตรเข้มข้น สูตรเข้มข้นนะคะ มีตาหาร้านทุกอย่างมาตรฐาน อย.เป๊ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โค้ชแนทค่ะ ที่มอบสิ่งดีๆ ให้ระตะด้วย ขอบคุณค่ะ
I love you.